โอเค สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel sSKENGSs กันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาต่อจาก EP ที่แล้วเลยหลังจากเราแกะกล่องกันนะฮะ ใครยังไม่ได้ดูความตื่นเต้นของผมนะฮะไปย้อนหลังได้ตรงนี้เลยผมทิ้งไว้ให้นะฮะ นี่ฮะ กับเกมดาบพิฆาตอสูรนะฮะ ดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมฮะ โอ้โห Demon Slayer นะฮะ เจ๋งโคตรๆนี่ฮะ โอ้โห ไม่ค่อยเห่อเท่าไหร่เลยนะฮะ นี่ฮะ วางแท่นวางเลยฮะ โคตรจะเท่เลยทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยนะฮะ นี่ฮะ เอาแผ่นใส่เลยนะครับผม มาดูกันนะฮะ มาแล้ว แกะกล่องกันเลยครับผม ใส่แผ่นเข้าไป ว้าว โคตรจะเท่ ว้าว โหลดแป๊บเดียวเท่านั้นนะปื๊ด นี่ฮะสำหรับใครที่สนใจนะกับการใช้แผ่นนะก็หลังจากที่เราใส่แผ่นเข้าไปในเครื่องแล้วเขาก็จะ loading ตรงนี้นะครับ นี่ฮะรอสักครู่เดียวเท่านั้นเองนะฮะ นี่ฮะเขาก็ใช้เวลาคัดลอกแอปพลิเคชันนะฮะเอ้ย ปกติไม่น่านานขนาดนี้นะครับผม สงสัยอันนี้ผมเครื่องผมกำลังจะมีปัญหาแล้วฮะ PS5 ต้องมาแล้วแต่ ซื้อไม่ได้นะฮะ โอเคให้เวลา10 นาทีฮะ จริงๆมันไวกว่านี้นะเท่าที่ผมจำความได้ ใส่ปุ๊บหมุนแป๊บติดเลยนะฮะอันนี้สงสัยผม จะเริ่มลาก่อนซะแล้วนะฮะ เครื่องอนุอนานะฮะมันนานแล้วฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเราใจเย็นรอได้ใช่ไหมฮะเรา ตัวน้อยของผมฮะเว้ยโอเค ระหว่างที่รอดาวน์โหลดนะฮะเราก็ไปนี่กันดีกว่าครับผม ใส่รหัสนะครับ Redeem Code นะฮะมันก็จะอยู่ในส่วนของ ตรงนี้นะฮะ นี่เลย Store นะฮะเข้าไปนะฮะแล้วก็อยู่ด้านล่างสุดนะฮะ Redeem Code นะฮะปุ๊บลงมาเลยฮะ นี่ฮะก็ลองสุดท้ายเนี่ย นี่ฮะ Redeem Code นะฮะใส่โค้ดเข้าไป นี่ฮะเข้ามาที่เมนูนี้นะฮะแล้วก็ใส่รหัส12หลักในกระดาษลงไปเลยครับผมโอเคกด O เข้าไปนะฮะ แล้วก็ใส่รหัสตามนี้เลยนะครับผม โอเคฮะเมื่อเรากรอกรหัสเสร็จแล้วนะฮะเราก็กดนี่ฮะ R2 ได้เลยนะครับผมเรียบร้อยนะฮะแบบนี้เราใส่ตัวเล็กได้เลยฮะมันจะดีดเป็นตัวใหญ่ให้นะถ้าถูกต้องจะมีเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กด continue โอ้วู้ ไปลุยกันเลยนะครับนี่ครับผมก็จะบอกรายละเอียดให้นะฮะว่า เราได้อะไรนะฮะ นี่ฮะ เฮ้ย นี่ฮะ Redeem Code Item นะก็คือนี่ฮะเป็น Content Code เกมนี้นะครับปั๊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 บแล้วก็กดโอเคฮะ Confirm เรียบร้อยครับผม จากนั้นก็ รอสักครู่นะฮะนี่ฮะ กด continue โอ้โห นี่ฮะ เราก็จะเห็นแล้วครับ มีอะไรบ้างเนี่ยฮะ โอ้ ว้าว เจ๋งนะฮะ มีอะไร unlock นะฮะ พวกนี้มาให้นะฮะ เราอย่าไปรอช้า เราโหลดทุกอันเลยสิครับ นะฮะ อันนี้ฮะ อย่างเจ๋งนะฮะ ฮึบ นี่ฮะ เราก็ นี่ฮะ นี่ครับ ไปกดที่นี่ครับ เลื่อนมาที่นี่ครับ แล้วกด O ฮะ เขาก็จะดาวน์โหลด นี่ฮะ โหลดปุ๊บ แป๊บเดียวฮะ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ เป็นอวตารนะฮะ นี่ฮะ เฮ้ย โอ้ย พอเรากดปุ๊บ ไออวตารผมเปลี่ยนเลยนะตรงนู้นนะฮะ เฮ้ย ไม่แล้วฮะ เราลบไปก่อนฮะ โอเคฮะ โหลดฮะ ทำไมผมไม่เรียกโหลดทั้งหมดนะ <laughs> เฮ้ย นี่ดีกว่าฮะ โอ้ อย่างเท่ฮะ นี่ เดี๋ยวดูสิฮะ อ๋อ จะไปโผล่เล็กๆตรงนั้นนะฮะ โอ้ อย่างเจ๋งนะฮะ นี่ฮะ โอ้เลยฮะ โหลดฮะ อันไหนที่เป็นรูปดาวน์โหลดเราโหลดก่อนเลยนะฮะ install เรียบร้อยนะฮะ เจ็ดไหม <laughs> นี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ฮะ ผมชอบตัวนี้มากๆเลยฮะ นี่ครับผม นี่ เขาชื่ออะไรนะ ลูกพี่ฮะ เรียกแต่ลูกพี่นะฮะ ต้องเปลี่ยนแล้วฮะ กึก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  โอเคฮะ เรียบร้อยแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ก็ นี่ฮะ รอนะฮะ เสร็จเร็วกว่าที่คิดนะฮะ อันนี้รู้สึก มันมีอัปเดตเนาะ ก็เลยช้าหน่อยนะฮะ เกิดอะไรขึ้นไม่สามารถดาวน์โหลดได้ อ๋อ ทีม ติดตั้งแล้ว อะไรวะ นี่ฮะ ทำต่อเลยฮะ ทำต่อฮะ โหลดทีมไปนะฮะ โอเคฮะ มีส่วนเสริมส่วนอะไรนะฮะ นี่ฮะ ติดตั้งไปให้หมดฮะ โอเคฮะ หลังจากนั้นก็รอสักครู่นะฮะ เข้ามาแล้วก็ไปนี่ฮะ กดถูกใจซะหน่อยฮะ <laughs> สุดยอดนะฮะ นี่ฮะ เราถูกใจไปอีกหนึ่งฮะ เจ๋งโคตร โอเคฮะ เดี๋ยวนะ นี่ครับ ตัวผมเปลี่ยนไปแล้วนะ โปรไฟล์นะ ตอนแรกเป็นรูปเห็ดน้อยนะฮะ <laughs> นี่ ถ้าไม่นั่นยังไงเราเปลี่ยนได้ไหม แก้ไขโปรไฟล์นะฮะ เราไปดูโปรไฟล์ของเรานะฮะ รอนานแท้นะฮะ โปรไฟล์และโปรไฟล์อวตาร โอเค นี่ฮะ ว้าว เจ๋งนะ อันนี้ที่เราโหลดมาใหม่นะฮะ ก่อนอันนี้ผมเอาเป็นรูปเจ้าสตรอเบอรี่นะฮะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วล่ะ <laughs> โอเคฮะ เรียบร้อย โอเค แล้วหลังจากนี้เราก็รอโหลดเกมไปละกันนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบถูกใจไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าผมสำหรับนี้ลากันไปก่อนนะ ก็ ลองคอมเมนต์ผมหน่อยนะว่าคุณชอบลูกอวตารตัวไหนเนาะ พอดีผมไม่ค่อย ดูอย่างเดียวนะ ยังจำตัวละครไม่ได้นะ แต่แบบโอ้โหโคตรเท่ฮะ ผมชอบตัวนี้มากเลยฮะ เลยตั้งเป็นโปรไฟล์ไปแล้วนะ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันมานะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนจริงๆนะ บ๊ายบาย